ใครวะเป็นคนอภิปรายอธิบายให้พี่น้องประชาชนว่าการที่ไม่เข้าร่วมโครงการโคแวคเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางราคาก็ต่อรองไม่ได้วัคซีนก็กำหนดยี่ห้อไม่ได้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนเอง เป็นไงบ้างล่ะ ทุกที่ นะครับไม่มีวัคซีนจะฉีดมันเป็นการคาดการณ์ที่นายกรัฐมนตรี ต้องรับผิดชอบพูดแต่ละเรื่องมาแต่ละครั้งเนี่ย แล้วก็ไม่ตรงกันเป็น fake news ไหมครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบอกประชาชนเมื่อ4เดือนอย่างหนึ่ง บอกประชาชนวันนี้อย่างหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ไหมนะครับนี่ยิ่งกว่า fake news อีก
นี่ยิ่งกว่าเฟคนิวส์อีก
คุณมาดำเนินคดีผมเลยนะทุกคดีนะฮะแต่อย่าไปดำเนินคดีกับ พี่น้องประชาชนอย่าไปดำเนินคดีกับดารานักแสดงเขาก็เดือดร้อนกันอยู่แล้วเขาเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชน แล้วคนติดตามเขาเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆที่อัดอั้นตันใจมาจากพี่น้องประชาชนเนี่ยดาราทุกคนเขาก็เสียสละ เขาก็ช่วยเหลือ ความจริงไม่ใช่หน้าที่เขาเลยที่ต้องมาช่วยเหลือประชาชนมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ภายใต้กำกับ ของพณท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ที่สวเลือกมา250คนกับพรรคร่วมรัฐบาล นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้คดีที่กำลังดำเนินคดีอยู่เนี่ยดาราทุกคนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวพรรคไทยศรีวิไลเนี่ย มีทีมทนายความอาสาหลายคนด้วยกันนะครับ รวมทั้งเงินเดือนของผม ผู้เชี่ยวชาญผู้ชำนาญการ ผู้ช่วยสสเลขานุการกรรมาธิการที่ปรึกษาพวกนี้ มีเงินเดือนเนี่ยสามารถประกันตัวได้วงเงินประมาณ3ล้านนะครับเพราะฉะนั้นคดีพวกนี้มันประกันตัวประมาณ 2-3 หมื่นได้ไม่น้อยกว่า 20-30 คนนะครับ ถ้าดำเนินคดีมาเนี่ย ถ้าถึงชั้นอัยการเมื่อไหร่แล้วต้องประกันตัวเนี่ยบอกสสมงคลกิจมาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขอเอกสารจากสภาผู้แทนราษฎร ไปประกันตัวให้นะครับแล้วก็จะมีทีมทนายความที่จะไปช่วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ถ้าคิดอะไรพูดอะไรแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่รัฐบาล ทำงานผิดพลาดนะครับ จัดหาวัคซีนให้พี่น้องประชาชนช้านะครับ แล้วก็มาขอโทษว่าไม่เข้าร่วมโครงการโคแวค ใครวะเป็นคนอภิปรายอธิบายให้พี่น้องประชาชนว่าการที่ไม่เข้าร่วมโครงการโคแวคเพราะว่าประเทศเราเป็นประเทศที่มีรายได้ปานกลางนะครับราคาก็ต่อรองไม่ได้วัคซีนก็กำหนดยี่ห้อไม่ได้ประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตวัคซีนเอง เป็นไงบ้างล่ะผลิตแอสตราเซเนกามาเป็นไงบ้างล่ะ เขาก็ส่งให้ไม่ทันใช่ไหมครับ นะครับผมก็ไม่รู้ว่าตกลงไอ้สิ่งที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าเดือนมิถุนาเราจะได้แอสตราเซเนกา6ล้านโดส เดือนกรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาได้อีกเดือนละ10ล้านโดส ธันวาอีก6ล้านโดสเนี่ย แล้วรองอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยก็บอกว่าไตรมาสที่3ตั้งแต่ต้นไตรมาสเลย พี่น้องประชาชนจะไม่มีพื้นที่ในการฉีดวัคซีนแล้วเพราะวัคซีนเต็มแขนไปหมดแล้วนะครับโรงพยาบาลนี้วัคซีนเต็มไปหมดเลยเป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ทุกที่ นะครับไม่มีวัคซีนจะฉีด ทุกที่ไม่มีวัคซีนจะฉีดนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นการคาดการณ์ที่ นายกรัฐมนตรี ต้องรับผิดชอบการที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยพูดแต่ละเรื่องมาแต่ละครั้งเนี่ย แล้วก็ไม่ตรงกันนะครับเป็น fake news ไหมฮะเป็น fake news ไหมครับเป็นเจ้าหน้าที่รัฐบอกประชาชนเมื่อ4เดือนอย่างหนึ่ง บอกประชาชนวันนี้อย่างหนึ่ง อย่างนี้ถือว่าเป็นการทุจริตต่อหน้าที่ไหมนะครับนี่ยิ่งกว่า fake news อีกผมบอกรัฐมนตรีโอไปเลยนะชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ มึงไปดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีไปนะครับ fake news เนี่ยมึงไปดำเนินคดีนายกรัฐมนตรีมึงไปดำเนินคดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่บอกว่าวัคซีนเต็มแขนเนี่ย ยิ่งกว่า fake news อีก ถูกไหมครับ แล้วพรรคพลังประชารัฐบอกว่าอะไรนายสนธยาสวัสดีไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคแล้วพุทโธ ตำแหน่งก็ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการ ยุติธรรมก็คนของพลังประชารัฐ อย่ามาตอแหลนะครับอย่ามาตอแหลนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคืออย่าไปเขาเรียกว่าอะไรมันอึดอัดนะเนาะถูกปะ คือหน้าที่ของนี่หน้าที่ของผมเนี่ยผมก็ช่วยพี่น้องประชาชนทุกวัน ตั้งศูนย์ช่วยเหลือ พี่น้องประชาชนที่ติดโควิดกรุงเทพและปริมณฑล วันนี้ก็รับมาประมาณเกือบ400รายก็ยังคาเตียงอยู่ประมาณ100รายแล้วตอนนี้กำลังรับอาสาสมัคร พี่น้องประชาชน ทุกจังหวัดนะฮะอาสาสัก 2-3 คนแต่ละจังหวัดนะครับติดต่อมาได้ทาง Facebook ผมนะครับเพจผมเพจพรรคได้เลยนะฮะที่จะมาเป็นอาสาสมัครช่วยในการประสานงานเรื่องเตียงนะครับช่วยในการประสานงานในการที่เข้าให้เอกชนเข้าไปตรวจโควิดนะครับ คอยประสานงานเจ้าหน้าที่แพทย์ที่เขาเป็นทีมอาสาเนี่ยเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชน ในส่วนในกรณีที่รอเตียงแล้วเพลินว่าเตียงไม่พอเพราะว่าตอนนี้ที่เตียงไม่พอเพราะว่าแพทย์ไม่พอบุคลากรทางการแพทย์ไม่พอนะครับ